สวัสดีท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านนะครับ ในครั้งนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาญี่ปุ่นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้ในรูปแบบ สาม ดับเบิลยู สอง พี และเทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning กับผม นาย Natdanai Pattanasoon ครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาขาภาษาญี่ปุ่น โรงเรียนศรีพุทธาค่ะ ความเป็นมาและสภาพของปัญหา ตั้งแต่ผมได้มาบรรจุตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิกายนมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เอ่อ มองว่าเด็กนักเรียนยังขาดทักษะในเรื่องของการอ่านภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เด็กยังขาดในเรื่องของ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ร่วมมือซึ่งกันและกัน เวลามีกิจกรรมที่เป็นกลุ่มเองเนี่ย ก็เด็กก็จะไม่ได้ให้ความร่วมมือในการ การจัดกิจกรรม แล้วก็เด็กบางคนก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมเห็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำในส่วนของหัวข้อนี้นั่นเองครับ กระบวนการการดำเนินงานตามแผนที่เป็นขั้นตอนและมีการบันทึกผลที่แสดงอย่างชัดเจนเนี่ย ในแนวคิดหลักการมุ่งการจัดการศึกษารูปแบบการเรียนรู้แบบ สาม ดับเบิลยู สอง พี นะครับ แล้วก็การใช้เทคนิคเรื่องของการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning เนี่ย ใน รูปแบบ สาม ดับเบิลยู สอง พี เนี่ย คือการเข้าสู่บทเรียนเนี่ย ในกระบวนการขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือการเข้าสู่บทเรียนเนี่ย ก็จะมีการสร้างแรงจูงใจของผู้เรียน ในหัวข้อนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์ อ่า ใน ในบทที่เราจะเรียนในบทนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ ซึ่งแน่นอนว่าการเรียนภาษาเนี่ย ถ้าเราให้เด็กเรียนโครงสร้างไวยากรณ์เลย เด็กก็จะเลยความรู้สึกว่าเด็กก็ไม่อยากเรียน เลยก็รู้สึกว่าโอเค งั้นเราจะเปลี่ยนเป็นโอเค เราสร้างแรงจูงใจให้กับเด็ก ได้เด็กได้มองว่า เออ หุ่นยนต์ใน ในเรื่องนี้เนี่ย มีคุณสมบัติอย่างไร มีลักษณะอย่างไร ก็จะให้เด็กได้ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ร่วมกันตอบมาว่าโอเค จากที่นักเรียนเห็นมันเนี่ยมีหุ่นยนต์มีลักษณะแบบไหนทำอะไรได้บ้าง ก็จะช่วยกันตอบในเรื่องของตรงนี้ครับ มาในขั้นต่อไปก็คือขั้นนำเสนอเนี่ยก็จะให้เด็กได้สืบค้นในเรื่องของการนำเสนอโครงในการนำเสนออ่า เกี่ยวกับหุ่นยนต์ลักษณะของหุ่นยนต์คุณสมบัติของหุ่นยนต์ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างง่ายๆเนี่ยว่าถ้าเราใช้ภาษาญี่ปุ่นอย่างง่ายๆเนี่ยเราจะใช้โครงสร้างไวยากรณ์แบบไหนเราจะนำเสนอแบบใดหรืออย่างไรแล้วก็จะมีใบงานที่ให้แต่ละกลุ่มได้ทำโดยเราเองอาจจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละประมาณ สี่ถึงห้า คนแล้วก็เป็นการค้าเพศแล้วก็ค้าความสามารถซึ่งแน่นอนว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเก่งแล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มอ่อนเนี่ยพอรวมกันแล้วก็จะได้เกิดความแบบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่มนั่นเองครับ สำหรับขั้นตอนการฝึกเนี่ยก็จะให้เด็กสืบค้นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นหรือจะเป็นหุ่นยนต์จากประเทศไทยประเทศจีนประเทศเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะประเทศหุ่นนั้นหุ่นยนต์ประเทศไหนก็ตามอยากให้เด็กได้สืบค้นแล้วลองอธิบายมาว่า หุ่นยนต์ที่นักเรียนได้สืบค้นมาเนี่ยแล้วลองอ่านมาแล้วเนี่ยว่าหุ่นยนต์นี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ให้เด็กช่วยกัน โดยอาจจะเป็นการแบ่งหน้าที่กันว่าโอเคฉันอาจจะไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นเก่งขนาดนั้นฉันอาจจะช่วยในการหาคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ช่วยเพื่อนในการแปลให้ได้ หรืออาจจะเป็นคนเก่งโอเคฉันจะช่วยในเรื่องของการแปลภาษาญี่ปุ่นให้ หรือบางคนอาจจะแบบช่วยในการสืบค้นการ search ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่นักเรียนได้รับการ มอบหมายหน้าที่กันนั่นเองครับพอทีนี้เด็กได้รับการฝึกฝนแล้วเนี่ยจะไปสู่ขั้นนำไปใช้ ก็จะให้แต่ละกลุ่มได้ออกมานำเสนอเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่นักเรียนได้สืบค้นมาว่าเออหุ่นยนต์ในกลุ่มของตัวเราเนี่ยได้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มาจากประเทศไหนหรืออะไรอย่างไร บางทีครูเองอาจจะถามเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างง่ายๆว่าตัวอย่างเช่นโคโนโรบอโตวะนานิกะเดคิรุโรบอโตเดสกะหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำอะไรได้อ่าเด็กอาจจะตอบเป็นนิฮงโกกะฮานาเซรุโรบอโตเดสเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะนำเสนอเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างง่ายๆนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยขั้นสรุปจากความรู้ที่ได้รับจากกระบวนการจัดการเรียนรู้นี้นะครับก็จะให้เด็กเนี่ยได้ลองออกมาคิดเองว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยลองคิดเองสิครับว่าถ้าหุ่นยนต์ในฉบับของกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนจะอยากให้นำเสนอมีคุณสมบัติอย่างไรหรือสามารถทำอะไรได้บ้างก็ให้เด็กแต่ละกลุ่มออกไปคิดมาทำเป็นหุ่นยนต์ในแบบของกลุ่มตัวเองนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมีการวัดการประเมินผลที่เป็นการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนหรือมีการสังเกตปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มนั่นเองครับ ผลที่ได้ในการดำเนินงานครั้งนี้เนี่ย เด็กเองก็เกิดทักษะการอ่านภาษาญี่ปุ่นที่มากยิ่งขึ้นแล้วเด็กในกลุ่มเองเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นคือได้มีการฝึกทักษะกระบวนการการทำงานที่เป็นทีมมีความกระตือรือร้นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วทำให้เด็กได้มองว่าโอเคภาษา